สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ พาพี่น้องมาเมืองครับทุ่งกุลาห้องไห้ บรรยากาศยามเช้าๆครับผมนี่ อ่ากับเขาวกำลังแตกกอ เขา หน้าดำ หอมมะลิลอยหาครับผม ขาวขาวดอกมะลินี่ครับ ตอนนี้ก็ได้มาสีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บวกกับยูเรียน้ำครับผมผมก็สีดไปพร้อมๆกันเลย ตอนนี้ เพราะว่า เขาหมักเอง เขาก็ มีเวลาหน่อย เดือนละเทือ ครับผมก็ได้มาสีดมันก็เขาก็สักแตกกอดีครับ ครั้งแรกผมสีดยามเขาแรงครับวันนี้มาสีดยามมื้อเช้า หมอกหลายๆนี่แหละ ครับพี่น้องมันกอเขาครับผม สีดบางๆครับงวดนี้ หนึ่งไร่ก็ประมาณ สามขวด สามขวดน้ำหนึ่งจุดห้าลิตรเท่านี้แหละครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สำหรับการ การ ฉีดพ่น ก็สิประหยัดลงมาอีกครับ สามขวดนี่ก็คือการผสมใส่น้ำราด การฉีดพ่นมันก็ไปไกลกว่าประหยัด ใส่ขวดเดียว ตรงนี้มันก็สิบ่ค่อยงามปานใด สิได้ ฉีดหนาเป็นพิเศษครับ ปุ๋ยทางใบครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับย่างไปเรื่อยๆ เสียงปลาก็เริ่มบอนแล้วพี่น้อง ไปตามทางล่มเลยครับพี่น้อง คนสีดผู้เดียว อ่าย่างไปเรื่อยๆครับผม เฮ็ด ปุ๋ยยูเรียสูตรนี้ก็ เขาก็สิได้เขียวเร็วครับ ใส่ ถั่วเหลือง หมักกากน้ำตาลหมักจุลินทรีย์ หมัก อ่าบักนัดซอยย่อยครับ เติมธาตุไนโตรเจน กับพืชครับ สียางไปอย่างนี้แหละครับผม แล้วพวกนี้ก็สีงามครับเขียว อ่ารอบที่สอง รู้สึกว่าเขาแตกกอได้ ได้ดีครับ ทนโรคครับ หม่องอื่นเพิ่นก็มีโรค เขามีเพลี้ยมีหยังลงดำไหม ตาย แต่ว่า เขาอินทรีย์เฮานี่ ฉีดโดยจุลินทรีย์นี่ต้นเขาแข็งแรงครับบ่มีโรคเลย อ่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปูปลาหน้าน้ำ ก็ได้ อาศัย มียางมากก็มีแมงจำเบียมีหยังเต็มนะครับพี่น้อง อ่ากล้องก็เริ่มเปียกแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ครับพี่น้อง พาชมทุ่งน้ำ บรรยากาศเศร้าๆครับมึง ก็เขาเฮ้าครับพี่น้องโอ้ย เฮ็ดหน้าของของก็เคยได้เห็นหน้างามเจ้าของนี่แหละครับปกติมีแต่เมืองหน้าผู้อื่นชม หน้าคนอื่น มีน้ำ มีเขาปีนี้ ถือว่า มีแห้งใจมาเมือง บ่อยๆครับ มึงครับพี่น้อง แดดก็เริ่มออกแล้วเดี๋ยวสิเร่งกันครับผมเร่งงานก่อน ทางหนึ่งนี่ไปสีดีให้หนึ่งครับสำหรับมื้อนี้ บรรยากาศทุ่งกุลาให้พี่ให้น้องเมืองเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ แดดกำลังเริ่มไหลแล้ว